สวัสดีครับ เอ้าวันนี้มาตามกันต่อครับ พาเพื่อนๆมาหาหัวหน้าจรวย หัวหน้าจรวยนะฮะ ไปใกล้ไม่ได้นะ โอ้แต่วันนี้เขาตักดินแห้งครับ เขาตักดินแห้งเราต้องวนไปทางนู้นนะพี่น้องนะ เทใกล้ๆเลยครับนี่เทปากบ่อของจริงครับ เอา จมเรียบร้อยครับไปไม่ได้นะพี่น้อง เอาทางนี้ก็แปรดแปรดเอา หัวหน้าจรวยทำทางไงเนี่ยหัวหน้าจรวย เอาทางนี้ติดตูดครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูสิ ไปได้ไหม อยู่กับทีมงานเรืองแสงครับเฮียนงนะครับ เอา เล่นสไลเดอร์แล้วครับนี่ ปะปรุดปะปริด <laughs> เรียบร้อยครับติดฝาท้าย แรงจัดครับโอ้ มันจะตะแคงไปหารถดำครับ เรียบร้อยโดนของหัวหน้าจรวยแล้วครับ อ่ะยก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 มันจะออกไหม โอ้ก้อนใหญ่เลยครับ โอ้น่าจะลง โอ้ออกอยู่ครับออกอยู่ นี่ เรียบร้อยไปได้ โอ้คันนี้ดังมากเลย เอา เรียบร้อยรถไถ อ๋อ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไปได้ครับ โอ้คันนี้ค่อนข้างจะท่อดังครับเนี่ย โอ้หัวหน้าจะรวยใส่ค่อนข้างเยอะครับ เอาหันมาทางนี้กันบ้างครับอยู่กับหัวหน้าจร๊ยครับวันนี้ โอ้ย โอ้ลงไปไม่ได้ครับ ไม่ไปดีกว่า เดินโดนหัวหน้าจร๊ยเล่นงานเอา โอ้ย ร้อนเถอะวะ เอา เราอยู่ตรงนี้แล้วกันครับไปใกล้กันนี้ไม่ได้แล้ว อันตราย นะครับกับเจ้านี้ไม่ได้เลย แม้แต่คนที่มาประจำก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นจุยๆเนี่ย คันนี้ก็จะเป็น ไปเย้ยครับไปเย้ย เรือ โอ้ได้จนับ โอ้ ใส่เยอะมากเลยครับหัวหน้าจร๊ยโอ้ ไม่ วันนี้เล่นดินแข็งครับนี่ อึ๊บอึ๊บเอ้ย ตกขี้ตมเองวะไม่โดนขี้ตมหัวหน้าจร๊ยครับแต่ตกขี้ตมเอง โอ้โคลนค่อนข้างจะเหลือเยอะอยู่นะนี่ครึ่งหนึ่งครับโคลนเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ปลอดภัยครับวันนี้หัวหน้าจร๊ยไม่ได้เล่นขี้ตม วันนี้เรา มาแบบในอยู่ในความปลอดภัยครับหัวหน้าจร๊ยไม่ได้เล่นขี้ตมนี่ พามาดูใกล้ได้นะพี่น้อง ใส่อย่างเยอะเลย เทใกล้ๆครับเทปากบ่อนี่เลย ไม่ยังไม่พออีกไหม ปูดะยนาบ โอ้โห หัวหน้าจรจัดหนักครับใส่เยอะมาก แต่ข้างล่างแข็งครับแข็งโป๊กเลย วันนี้ดูสงบเสงี่ยมครับหัวหน้าจร๊ยอู้คันนี้ได้อะไรได้อันตวงเหรอเนี่ย ได้ปลาไหลด้วยครับนี่คันนี้ได้ปลาไหลหนึ่งตัวครับแขวนไว้ข้างนอกเลย โอ้วันนี้เราปลอดภัยครับ ดีเลยนะครับตักดินแห้งแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีครับ จะได้ไม่ต้อง มาระวังตัวกับหัวหน้าจร๊ยนะครับ ขานี้เจอน้ำไม่ได้ครับเจอน้ำเจอโคลนไม่ได้ นะครับ โอ้ ท่อดังมากเลยอ่ะ โอ้ วันนี้เล่นดินแห้งจัดหนักเลยครับหัวหน้าจร๊ย ใส่แบบไม่ยั้งเลย โอ้ เลยลูกเป้ โอ้ จัดเต็มลำแล้วครับวันนี้โอ้ ใส่เยอะก็งานก็จะได้เสร็จไวๆครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใส่เยอะก็เสร็จไวครับใส่เยอะก็อาจจะเหลือเยอะครับรถดำ โอ้รถดำแรงครับ โอ้รถไถแรงนะรถดำแรง มือ <laughs> ว้า ไม่ได้ขี้ตมยังยาวดิแดงอีก เย่ ไม่มีขี้ตมเล่นยังจะเอาดินแห้งมาเล่นอีก รถไถดี แรงจัดนะพี่น้อง โอ้ ใส่เยอะครับปีนบ่อค่อนข้างจะต้องใช้กำลังหน่อยครับ อีซูซุเดก้าครับวันนี้หัวต่ำครับ บุย หนึ่งครับหัวหน้าจร๊ยจัดหนักเลยวันนี้ ดินแข็งครับเข้าทางเขาละ จะได้เสร็จไวครับ สองครับ สามครับโอ้ สี่ครับโอ้โหเต็มแล้วนะพี่น้อง หน้าตักอุ้มๆเลยครับหัวหน้าจร๊ยจัดหนัก งานหลวงเนี่ยครับ ใส่โอโยไอเนี่ยนี่ไม่เสร็จง่ายนะครับพี่น้อง ไป เมื่อหัวหน้าจร๊ยขยับรถเราต้องขยับตัวนะครับ เราอย่าเผลอโดยเด็ดขาด เขาคุบเราได้ทุกเมื่อครับ <laughs> ไปเย้ยครับไปเย้ย วีรบุรุษในตำนานครับสมัยหัวยาวนะพี่น้องนะ ปัจจุบันเขาก็ยังคงดำรงอาชีพเดิมครับ ก่อนเขาหัวยาวไม่มีแอร์นะพี่น้อง อันนี้ก็บะโอ้บะใหญ่ครับนี่ จะรกคงคุย ใส่เยอะๆเลย บุยเอา โอ้ย เลยลูกเป้ใส่เยอะกว่านี้ก็สงสารรถครับขึ้นบ่อ เดี๋ยวจะไม่ไหว อ๋อรถดำคันนี้ขึ้นมาพี่วะ ไปแบบไหนวะนี่ โอ้ยไปแบบไหนดิ ไปดีกว่าโอ้ยหาทางไปดีกว่า โอ้ ไม่ไหวเลยครับทีมงานนี้ โอ้ ไม่ใช่เป็นแต่หัวหน้าจร๊ยครับน่าจะเป็นทั้งทีมนะพี่น้องนะ โอ้ ยังยับเอ้ยนี่ ฮะสวัสดีครับเอาเฮ้ยนึกว่าใคร โอ้ยปลึดเอ้ย จอย มาขับนี่นานแล้ววะ นานแล้ว ฮะ อะไรนะ อ๋อเพิ่งมาทำได้กี่เดือนแล้ว เดือนหนึ่ง ก็ว่าอยู่ว่าใครวะ ฮะ ไม่ได้ไปไหน หาเลาะไปเลาะมาแถวนี้เลย ไม่ได้ไปหา ทางนู้นปะ
ก็เลย
เออ
ไม่เดี๋ยวว่าถ้ามีก็จะเที่ยว
อ๋อ พี่เลิศวิ่งอยู่ไหนอยู่
อยู่บ้านเลย
บ้าน
ที่ไม้เข้าวางก่อน
อ๋อ โอ้นึกว่าใครขับอ่ะ เจอสายร้อนแล้วนี่เอง <laughs> เมื่อก่อนวิ่งงานอยู่กับทีมงาน เสียเลิศครับ มือปืนเท่าแกเลิศครับนี่ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับผม เดี๋ยวจะต้องไปต่อครับมีงานไปต่อแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ